อะไร อะไร
เหนื่อยไหมแต่เหนื่อยไหม
เดินหาเก็บของนี่
เหนื่อยไหมเลี้ยงกี่คันวะเนี่ย ฮะ เลี้ยงกี่คัน สอง แดดไม่ร้อนเลยแดดเย็นเลยเนี่ย แดดเย็นเลยเสียงมา เนี่ยผัวอยู่อ้วนนี่หล่อตลอดเลยเนาะ
คนหล่อนะ
<laughs> หาดูตะตรวจกินอะไรดีกว่าวะ ตรวจกินอะไรดูเนี่ย มือเลื่อยด้วยนี่ เลื่อยได้วันละสี่ห้าคันคนนี่
อะไรลง อะไร
ตรวจไง ดูมือเลื่อย
อืม
ได้วันละสี่ห้าคันรถ
สี่ห้าขั้นนี้
เออปลากรอบนี่นะปลากรอบ
วันวัน วันของ
ปลาเผา ปลาเผาของตา ของตา ออด ปลาเผา ดูตั้งนี้ดีกว่าดูตะวันดีกว่า
นอนตากแดดดีกว่าฝรั่งเนาะ
นอนฝรั่งดีกว่า เออแตกซาเลยฝรั่งสูงวันวันเมื่อคืนเดี๋ยวนอนนู่นฝรั่งหัวแดงนอนอยู่อีกคนหนึ่ง
แต่ใส่
เมื่อคืนนี่หมอสูเมื่อคืนไง สู
เมา
อะไร
เมาเดี๋ยวบอก
เมาเนี่ย ฝรั่งเมา เมาคักเดี๋ยวฝรั่งหัวแดงนอนอยู่ โอ้สวัสดีหนึ่งคนนะจ๊ะ
หนึ่งคนโอ
หนึ่งคนดูอยู่เลย
้ยมีคนดูหนึ่งคน ตาย
<laughs> ดีแล้ว
ให้เขามาดูมึงนี่ดิตาบอดหรือเปล่า
ตาบอดหรือเปล่าเขามาดู
เฮ้ยว่าเขาเยกมึงดิ
<laughs>
นะ
คนตาดีเดี๋ยวก็เขามาดู
เออ
ขอบคุณนะจ้าที่แวะเขามาทักทายกันคอมเมนต์เขามานะจ้าคอมเมนต์เขามา เดี๋ยวให้ดูฝรั่งตัดยูคา ได้เราสองรถตรงนี้รถหนึ่ง รอรออีกรอตัดตรงไหนจะจะโตจะไปตัดตรงไหน นู่นนะ
เครื่อง สามขีดเอง
อืม เนี่ย
สามขีดหมดเต็ม
เต็มเปี้ยเลยเนาะ
แปดตันอ่ะ
แปดตัน
สามขีดประมาณแปดตันห้า
อืมเอาแปดตันห้า สวัสดีจ้าสี่คน
ไอ้
ดูดูฝรั่งดูฝรั่งมาตัดไอ้ยูคาเถอะ ฝรั่งนอน
ได้
โอ้
ไปไป ไอ้ยอดเล่นได้กี่จาน
นี่ฝรั่งขี้เกียจ ฝรั่งขี้เกียจนอนไม่ทำงานเลยครับ
<laughs> เออฝรั่งนอน <laughs> ฝรั่งหัวแดงนอนโลเลยฝรั่ง
วันนี้ไม่ทำงานเลยครับ
เจ็ดตันสามรอ
ฝรั่ง
อะไร
ฝรั่งขี้เกียจ
นอน
อยู่ตรงไหนสิบสี่ตันเลยเนาะ
ห้า
ฝรั่ง
ห้า
ฝรั่งนอน
เราได้สิบห้า
โอ้สวัสดีนะจ้าขอบคุณนะจ้าที่แวะเข้ามาทักทายกันให้ดูฝรั่งนอน วันนี้เป็นไร เต้าหอยไม่ตัดเมื่อคืนนี่เพลียแล้ว
เมื่อคืนหนัก
ตอกตอกคลองเนี่ย
ตกของ
ตอกคลองหนักเมื่อคืนหนักเขาลงงานแล้วร้อนร้อน เต้าหอยเย็นอยู่ เมื่อคืนนี่ชัดไอ้ ไอ้เอาไม้ลงกี่ทุ่ม นี่ สวัสดีจ้าจ้าสิบหกคน
ประมาณประมาณเที่ยงคืน
นะ ขอบคุณนะเจ้าที่แวะเข้ามาดูฝรั่งฝรั่งนอนอยู่ ฝรั่งนอนนอนอย่างเดียวเลยฝรั่ง ภาษาเขมรที่ภาษาเขมรไอ้ วันนี้ทำไมไม่ตัดไม้ป่วยนี่ นอนดึก
นอนดึก
นอนดึกภาษาเขมรนอนดึก
ตื่นเช้าเช้า
ไม่เล่นดอกทำไม่เล่นเดี๋ยวไปเย็นๆล่ะ
นอนดึกอ่ะ
ก็หลังใส่ไปเราสั่งมาใส่ไปทักก็
นอนดึก
นอนดึกโพด
ใส่ตอน
ขอบคุณนะเจ้าที่แวะเข้ามาทักทายกันอยู่ยี่สิบสองคนละ เดี๋ยวมาดู เพื่อนรุ่นใหญ่ฉันก่อน
ก็ใส่ตอนเช้าเลยเช้าเลย ไม่มากหรอก
กำลังนอกกำลังนอกมันไล่กำลังนอกคนคนเครื่องเออคนคนคนมือเครื่องกำลังนอกอยู่
กำลังคุยเมียเขาอยู่ <laughs> กำลังคุยเมีย นอกอยู่เนี่ย
ใช่นอกเห็นไหมนาดำหมดแล้ว
หน้าดำมาแล้วก็ขยึกขยือ
อืมเออนาดำเออคนเครื่องก็จะ
คือหมอทำบูดาหรอวะละเอียด
ไม่ได้ทำเลย
นี่ไม่ได้ทำเลย
ใช่ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเลย
<laughs> ทำอะไรดูมันนอกกำลังนอกอยู่น่ะ
เนี่ย
นั่นแหละ
กำลังนอกตัดอีกกี่ขีบ
ฮะ
แต่ว่าตัดอีกประมาณกี่ขีบละเอียด
สามคลิป
สามขีบ
จ้ะ
ละเอียดคุม ละเอียดคุมผัวคุมผัวผัวคนตัด <laughs> ยังไม่เต็มเลยนี่ต้องเอาอีกให้เต็มจ้ะ เอาให้เต็มก่อน ยังขาดอยู่เลยนี่ มันไม่ได้ค่าเที่ยวขอบคุณนะจ้าสวัสดีทุกคนนะจ้ายี่สิบเจ็ดคน มาดูบรรยากาศแคมป์คนงาน ตัดใหม่ น้ำต้องตักมาให้อีกเลยน้ำ ฮะ เราไปดูไอ้ ลูกพี่ฉันดีกว่า ขอบคุณนะจ้าที่แวะเข้ามาดู ดูฝรั่งถอดเสื้อดีกว่าหมอ <laughs> ฝรั่งกำลังชาร์จแบตอย่างเดียวเลย
เนี่ยบรรยากาศใช่ไหม
บรรยากาศอย่างดีเลยเนาะ
นอน
เออนี่ดูดิ เจ้าหอยขนเสื้อผ้าหนีเมียนี่ หนีเมีย
มีสาว
หนีสาวสาว
มีสาว
สาวสาวเขมรจะมาอยู่ด้วย
สาวจะมาอยู่ด้วย
อยู่ด้วยแกต้องทำที่นอนดีๆ
นี่
ต้อนรับไปต้อนรับเขา
เดี๋ยวซื้อตุให้
สวัสดีนะจ้าสี่สิบห้าคน
สีมากี่คนเดียวนะ
อ้าวก็จะขี่ปดไรแกเนาะ
โอ้ใครคนเข้ามาดูก็ปุ๊บ
<laughs> ปดไรเนาะเกินเขาดูแต่หอยก็แกดูนะ
เออ
บอกว่าสี่สิบห้าคนไม่มีไม่เชื่ออีกสี่มาทักทายที่แกทักทาย
พักไม่เป็นแล้ว
ทักทาย สี่มาอะไรนี่ห้าสิบเราก็ดูไปปดเอา
โอ้คนอะไรเข้ามาดูมากจังเลย
<laughs> เอาดูแต่หอย โอ้ห้าสิบกว่าคนแล้ว เนี่ย เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะลงงานใช่ไหมแก
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
ครับ
วันนี้เก็บแรงไว้ใช่ไหม
วันนี้เก็บแรง
เก็บแรงไว้
ครับ
แกเป็นมือตัดหรือมืออะไรตาหอย
มือต่อ
มือ
มือตัดดามือตอกดา
มือ มือ มือตัดมือได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
ครับ
โอ้โห
หัวท่าแล้ว <laughs> เอาเลย
หกสิบสี่คนแล้วเดี๋ยวนี้
นั่นเดี๋ยวเขาเข้ามาเรื่อยๆนะ ดูคนบ้า
ดูก่อน <laughs> ดูเป่ากางเกงก่อน
<laughs>
เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ลูกน้อง พาไปดูตอนตัดดีกว่าเนาะตอนทอนหนาดูกว่าเดี๋ยว เฒ่าแก่ฉันอยู่ทั้งนู้นขอบคุณนะจ้าที่แวะเข้ามาทักทายกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบมึง
หาดูเขา ตัดดีกว่าเนาะ นู้นตัดอยู่นู่นแดดร้อนแป๊ดเลย แดดร้อนแป๊ดเลย คุยไอ้วันดีกว่าไอ้วันคุยตลกดีวะ คุยไอ้วันกวยลูก นี่คือแคมป์คนงาน หลังจากตัดยูคาเหนื่อยกันเนี่ย กินข้าวเที่ยงตอนนี้กินข้าวเที่ยงดูยายอ้วนดีกว่ายายอ้วนคุยกวยลูกนี่ยายอ้วน
จ้า
ยายอ้วนกวยลูกมาดูคนนี้ดีกว่างามที่สุด เสียงว่าโทรศัพท์เสียโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ของฉัน
เนี่ย
ของตะมอกเสีย
ของตะมอกอ่ะ ของตะมอกเสีย
เสียแล้ว
เสียแล้ว
มันบุ้มอ่ะมันบุ้มมันนี่
เออมาดูดู ของใช่ของกินเต็มเลยนะพึ่งกินแล้วนี่กินข้าวเที่ยงแล้วนี่วัน
กินเสร็จแล้ว
กินเสร็จแล้ว
จะได้โรงงานอีกแล้ว
นี่ อันนี้ไล่ YouTube นะไม่ใช่ไล่ อ่า Facebook คือ
ไหนก็ตรงไหนก็ติดต่อได้ติดต่อดู
ติดต่อดอกอันนี้มัน YouTube YouTube
อืม
คนดูหลายเรา YouTube
โอ้แต่คนชอบนะชอบหลาย
ขอบคุณนะจ้าที่แวะเข้ามาดูเดี๋ยวจะพาไปเดินดูไอ้เขาตัดไม้ดีกว่า พาวงล้อมแคมป์ของงานเขาไปเลย คนนี้เลี้ยงสองเที่ยวด้วยนี่แต่นี่ เออคนเดียวสองเที่ยวแล้วเด้อจ้านี่ สองเที่ยวแล้ว ธรรมดากันไหนหรอ โน่นกำลังขยึกอีกสามคีบจ้ะ อันนี้อีกสามคีบสวัสดีทุกคนนะจ้าขอบคุณนะจ้าที่แวะเข้ามาทักทายกัน โอ้ยพาไปเดินดูทางนู้น ดูหา อ่ะ โอ้ผัวยายอ้วนขยันเถอะวะ มาดู สาวๆอ่ะขแม่ดีกว่า กำลังถือมีดอยู่ สงสัยเครียดกับผัวมา แปลงนี่ สิบสี่ไร่ ก็ว่าจะได้สองร้อยตันเลยจ้ะ ยูคายูคา กำลังเลื่อย ยายเอียดร้อนไหม ร้อนไหม อยู่ในห้องแอร์ ยายเอียดอยู่ในห้องแอร์เดี๋ยวตอนนี้
แอร์เลยดิ
ดูยายเอียดธรรมชาติเมื่อคืนนี้ถึงบ้านกี่ทุ่มยายเอียดแก
ใช่ ไหน
เมื่อคืนเมื่อคืนถึงบ้านตีไหน
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มมาดูคนนี้แข็งแรงกว่าเขามือฟันนี่หัวหน้างานฉันเด่นเนี่ย
ห้าห้าทุ่มครึ่ง
<laughs> หัวหน้างานใหญ่ นู่นน้องสาวงามน่ารักคนนั้น มาดูคนนี้น่ารักกว่าพี่สาวนี่
อืม
แจ่มเลย เขามาดูหลายๆเลยจ้ะโอ้พ่อยายเอียดมาคนดูขึ้นมาบึบๆเลย
ได้เย้
เดี๋ยวจริงเอง
รอดเลย อืม
เดี๋ยวดูสามสิบเจ็ดคนก็ดูแก <laughs> พูดเขมรอะไรคำว่าร้อนที่ละเอียด
กระเด้ากระเด้า
กระเดาใช่ไหมร้อนเนี่ย
ใช่กระเด้าร้อนใช่
กระเดาเลยกระเดาอย่างแรงเลยร้อนเนาะ
ร้อน
ร้อนคักร้อนเนี่ย
ใช่
อืม
กระเด้ากระเด้า
กระเดา
ใช่
เตือยิ้มใหญ่เลยลูกนอนรับแล้วนี่จ้ะ <laughs> ลูกนอนรับแล้วนี่ ลูกนอนแล้วเนี่ยเป็นสาวอย่างงามเด่นคนข้างหลัง แล้วนี่หมอได้ผัวแล้ว สู่คนนี้ไม่ได้งามเปี้ยเลยนอนเด้อผัวไม่ให้กอดนี่เมื่อคืนนี่ทำไมมากอดไอ้
โอ้พูดไม่ให้ก็เราพูดกำลังนกอยู่
ต้นไม้ ผัว ตัดยูคาอยู่
ใช่
เรานอกดาเมชนี
นกดา
เมื่อคืนนี้นอกเลยใช่ไหม
ก็ไม่มีอารมณ์ใช่ไม่มีอารมณ์ด้วยใช่ไม่มี
ไม่มีอารมณ์ตอกเลย ไม่มีอารมณ์ตอกเมื่อคืน
เห็นแต่ต้องไม่มีอารมณ์จะกอดอยู่ขาอย่างนี้แหละ
<laughs> มีอารมณ์แต่ตัดยูคาอยู่เลยอยู่ อืดอืดอยู่ ขอบคุณนะจ้าสวัสดีทุกคนนะจ้าเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวฉันจะ
จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
เออยายเอียดไปบายเราไปบายเดี๋ยวจะไล่ ให้ดูใหม่วันไหนวันยายเอียดอารมณ์ดีๆทำกับข้าวดีกว่า ตอนทำกับข้าวดีกว่าสวัสดีทุกคนนะจ้าขอบคุณนะจ้าที่แวะเข้ามาทักทายกัน